ปู่เจ้าสมิงพรายเทพเจ้าที่ถูกถ่ายทอดมาหลายต่อหลายชั่วอายุคน เป็นที่พึ่งทางใจของใครต่อใครหลายคน ใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือไม่สบายใจต่างๆก็จะมาขอพึ่งบุญจากปู่เจ้าสมิงพรายให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตอาชีพการงานต่างๆที่ตนทำอยู่ให้เจริญก้าวหน้าในสิ่งที่ประพฤติด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็จะส่งผลสำเร็จทุกประการ ตามความเชื่อแต่โบราณสายวิชาเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยม ผู้รู้ผู้ทรงวิชาจะให้การสักการะนับถือองค์ฤาษีองค์หนึ่งนั่นคือปู่ฤาษีสมิงพราย หรือปู่เจ้าสมิงพรายด้วยความเชื่อแต่ก่อนเก่านั้นระบุว่า ปู่เจ้าสมิงพรายเป็นบรมครูแห่งเสน่ห์เมตตา ตำนานเล่าขานนี้เป็นที่กล่าวขานในดินแดนภาคเหนือและมีระบุเป็นตำนานในเรื่องลิลิตพระรอง ที่กล่าวถึงปู่เจ้าสมิงพรายว่าเป็นฤาษีที่มีฤทธิ์ในทางโลก อาศัยที่อาสมบนภูเขา เรื่องนั้นระบุข้อมูลไว้ด้วยว่าท่านนั้นมีฤทธิ์แปลงกายเหาะเหินเดินอากาศ บังตาดลใจได้ มีตาทิพย์เห็นบุพกรรมต่างๆคำเล่าขานกล่าวต่อไปว่ารูปร่างท่านสามารถปรากฏกายอยู่ในรูปแบบอะไรก็ได้ ทั้งเด็กหนุ่มวัยรุ่นวัยกลางคนวัยเฒ่าแก่ เป็นเสือโคร่งเสือเหลืองหรือแมว เป็นโน่นเป็นนี่ตามแต่ท่านจะปรารถนาให้เห็น ชื่อของปู่เจ้าสมิงพรายรู้จักและยอมรับนับถือกันกว้างขวาง ในหมู่ผู้ที่สนใจตำราวิชาทางไสยเวทมาจนถึงปัจจุบัน ไม่เสื่อมคลายจากเรื่องราวของปู่เจ้าสมิงพรายนั้น ก็ได้มีอาจารย์ต่างๆที่สืบสานการสักยันต์ บางสำนักนับถือท่านมากและด้วยตำนานของปู่เจ้าสมิงพรายนั้น ทางสำนักสักยันต์ก็มักนิยมนำมาเป็นลายยันต์ เปรียบเสมือนเป็นยันต์ครูก็ว่าได้ พุทธคุณของยันต์ปู่เจ้าสมิงพรายนั้นเด่นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูไม่มีอับจนหนทางประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ ข้อห้ามสำหรับผู้ที่สักยันต์ปู่เจ้าสมิงพราย หนึ่ง ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์รวมถึงบิดามารดา สอง ไม่ประพฤติผิดในกาม สาม ห้ามลอดใต้แขนใครหรือลอดราวตากผ้า